ล้างเสร็จแล้วนะล้างน้ำเกลือแช่น้ำเกลืออ่ะเทเราจะเทค่ะ
จ้ะ
เราจะมัดในนี้เลย
อืม
ใส่มัดในนี้เลยทีเดียว เนี่ยทั้งหมดร้อยยี่สิบชิ้น ร้อยยี่สิบชิ้น
จ้ะ
แค่นี้เลย โอเค ร้อยยี่สิบชิ้นเกลือนี่เรา อ่าประมาณ ประมาณสามกิโล
จ้ะ
มัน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 ฉันฉันฉันยังบอกปริมาณไม่ได้นะ บอกปริมาณไม่ได้นะเพราะว่า เวลาคลุกไปฉันก็จะดูแบบว่าโอเคอะไรเงี้ย
จ้ะ
เวลาคลุกไปจะดู ไม่ได้
บางคนทำน้อยก็ลดปริมาณลงเนาะคุณแม่
ใช่ใช่
ถ้าทำกินเอง
ทำกินเองได้เลยค่ะทุกคนเนี่ยมันง่ายมาก
จ้ะ อืม
อืม ยังไม่หิวหรอก กินข้าว เอาเพียนเอามาเทเลยให้เทเลยเกลือเนี่ย เทเทเลย โอเค ใส่นี่เลยไม่ละนี่มันจะได้ง่าย ต้องให้เขาให้เขาถึงเกลือ
จ้ะ
แต่ว่าถึง ถึงแค่ไหนขนาดไหนก็บางทีเราก็ต้องคนทำกับข้าวบางทีมันต้องกะเป็นเนาะ
จ้ะ
มันต้องกะเป็นอะว่า ขนาดไหนมันจะ โอเคอะ
จ้ะถ้ากะไม่เป็นก็สั่งได้ที่
<laughs>
<gasps> ของเรา
เดี๋ยวจะขายใน Shopee นั่นแหละจ้า มีคนถามมาเยอะมากเลยเดี๋ยวประมาณอีกประมาณสิบวันละค่ะเดี๋ยวจะโพสต์บอกนะ คือฉันน่ะฉันเปิดร้านอยู่ใน Shopee จ้ะมันสะดวก เขาจะส่ง ลูกค้าสั่งในนั่น มันแล้วมันอยู่ในระบบเลยค่ะมันง่ายเพราะฉันไม่มีคนเยอะอะ
จ้ะ
มานั่งเขียนมาจดลายจดอะไรมาจด มาไอ้นี่รายชื่อไม่ไม่มีเวลาค่ะ
Shopee อย่างเดียวง่ายดี
ช็อปสั่ง Shopee เลยแล้วก็เดี๋ยวเขามีแอดมินหลังบ้านเขา จะไอ้นี่เอง
จ้ะ
นะคะ
อืม
พิมพ์ร้านชื่อว่า เข้าไปใน Shopee น่ะพิมพ์ว่าร้านบ้านสุนารี หรือพิมพ์ว่าน้ำพริกปลาฉลาดสุนารีมันจะขึ้นมาร้านฉันจะขึ้นมาเลย เพราะว่าน้ำพริกฉันขายอันดับหนึ่งนะประเภทน้ำพริกแต่ อันดับหนึ่งของ Shopee อยู่ตอนนี้เอาจริง
จ้ะ
เราไปดูได้เลย
ติด top
ในพี่ top เนี่ยหนูอยู่ อันดับหนึ่ง
top one ไง
อยู่อันดับหนึ่งเลย ไม่ใช่
top one top one
ไม่ใช่ไม่ใช่ใน top ten top five อะไรนะ ไม่ได้โม้นะอย่างจริงอ่ะ ภูมิใจนะอาหารบ้านตัวเอง
แม่กำลังทำการยี่สิบอยู่นะคะทุกคน
อะไรอะไร
กาว
สาวสาว ต้องให้ถึงจ้ะ เกลือนี่มันละเอียดกันเดี๋ยวฉันจะใช้เกลือที่มีเม็ดเม็ดนิดนึงดีกว่า
จ้ะ เกลือบ้านเกลือแกงเขาเรียกเกลือแกง
เกลือแกง
อันนี้ก็ทำเหมือนกันกับตัวเล็กนะคะแม่
ใช่ใช่
ก็ซีน
ทำเหมือนกันเดี๋ยวก็จะซีนกับบะนี่ไปเลย
จ้ะ เราได้เกลือเพิ่มนะคะก็เติมเอา
ไปเอาไอ้ผงชูรสมาฉันต้องใส่ผงชูรสด้วย
เออ
มักไปเลยตอนนี้
กระปุก
ไม่เออ ลูกน้องกูก็ตาเต๋อไม่ดีหมดละ สุขภาพก็มียาพกกันทุกคน เหลือแต่ลูกพี่นี่แหละ ทำงานงกงกก็ก็งกแต่ว่า
คุณแม่ก็มียาเหมือนกัน
เกลือเยอะนะน่ะ ยาใจยาจ้า
ยายาใจคนจน
เกลือเยอะอยู่ฮะ
จ้ะ
ใส่เยอะ
ต้องห่วง
อ่ะเทใส่มือเจ๊เลย อีก โอเค ผสมไปมันจะได้นัวค่ะ
จะได้อร่อย
ทำให้เห็นเห็นอย่างนี้แหละ ใครไม่กินชูรสก็ ไม่ว่ากันนะฮะ พอเขาโดนเกลือเขาถึงเกลือเดี๋ยวเขาจะ เนื้อเขาจะใส เขาจะแข็ง
จ้ะ
เขาจะแข็งเป็นก้อนค่ะ ถ้าไม่ถึงเกลือมันจะมันจะเน่าได้นะฝานะคะอย่าให้เน่าอย่างเดียว อย่าให้เน่าอย่างเดียว
จ้ะ
อันนี้มันสี่สิบสองโลไง
จ้ะ
เกลือประมาณสามกิโล ฉันกะเอาอะดู โอ้โอ้โอ้ จิ้มดีแท้ ไหนหนูลองปรับหมุนอีกด้านดิ หมุนให้มัน